ค่ะอยู่กับรายการ Weekly Round Up นะคะค่ะอย่างที่เกริ่นเอาไว้เมื่อสักครู่นี้ค่ะว่าตอนนี้ค่ะก็มีข่าวในเรื่องของการทุจริตการสร้างโรงพักที่ตอนนี้ก็กลับมามีเรื่องมีราวขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
อือฮึ เรื่องนี้ออกจะ เป็นประเด็นที่มันไปเกี่ยวข้องกับการเมืองเยอะหน่อยนะฮะผมสังเกตเห็นว่าเรื่องอะไรที่ดีเอสไอรับเข้าไปเนี่ย
ค่ะ
ในที่สุดแล้ว อีท่าไหนก็ไม่รู้กลายเป็นการเมืองไปหมดนะ
ค่ะ
ความจริงเรื่องนี้นะถ้าเราไม่มองประเด็นทางการเมืองเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องยาก
อืม
มันไม่ใช่เรื่องใหม่ มันคากันมาแล้วไอ้ที่เห็นตอโผล่อยู่หรือพื้นที่ยังก่อสร้างไม่เสร็จมันก็เห็นกันมานาน
ค่ะ
นะฮะแต่พอหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยมาหยิบเอาช่วงนี้คำถามของผมอันหนึ่งก็คือว่า ก่อนหน้านี้ทำไมไม่เห็นและไม่พูดกัน
อืม
นะฮะแล้วสิ่งที่ผมคิดว่ามันแปลกอยู่ก็คือหรือว่ามันไม่ค่อยผมไม่ค่อยเห็นด้วยในกรณีที่ว่า ถ้า DSI เขาทำเรื่องนี้เนี่ยนะ เขาไม่ควรจะพูดรายวัน
ค่ะ
คือพอทำปุ๊บออกมาพูดออกมาแถลงข่าวออกมาอะไรเงี้ย มันกลายเป็นเข้าไปในเรื่องไปเกี่ยวข้องกับการเมืองครับ
อืม
นะก็เกิดการตอบโต้เกิดการอะไรกันขึ้นนะฮะ ท่านออกมาพูดท่านก็พลาดไปทางโน้นทีพลาดไปทางนี้ทีสุดท้ายท่านไปพลาดอธิบดี ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเข้า
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องนะฮะต้องออกมาขอโทษขอโพยกัน
อืม
ความจริงเรื่องนี้ถ้าจะเช็คจริงๆเนี่ยว่ามันมีการทุจริตไหมทำไมถึงรวมสัญญาไปรับเหมาจ้างรวมทั้งประเทศทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
สืบง่ายเพราะมันมีหลักฐานเอกสารอยู่
ค่ะ
ใครเป็นคนทำในยุคนั้นทำด้วยเหตุผลอะไรนะฮะแล้วก็ไปดูว่ามันเกิดมีการทุจริตขึ้นไหมถ้ามีการทุจริตขึ้นตรวจสอบได้ก็เอาผิดกันไปก็จบนะฮะแต่ขณะนี้ถ้าเราไปชี้ว่าเอ้ยคนนั้นเป็นผู้ผิดคนนี้เป็นผู้ผิดเราไปทำอย่างนี้ไปชี้ทางชี้อย่างเงี้ยมันกลายเป็นการเมืองทันที
อืม ค่ะ
นะฮะแล้วก็ ผมเองผมคิดว่ามันจะทำให้ตัว องค์กรอย่าง DSI เองเนี่ยนะได้รับความกระทบกระเทือนในภาพลักษณ์หรือในทัศนะของประชาชนว่าหยิบอะไรขึ้นมานะการเมืองไปหมดเลย
อืม ใช
นะครับ
่
ก็เราก็ต้องรอดูว่ามันพัฒนาการเรื่องนี้เป็นยังไงแต่เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องยากนะมันมีเอกสารอยู่ทุกยุคทุกสมัย
ค่ะ ค่ะยังไงก็ต้องติดตามข่าวนี้กันต่อไปนะคะค่ะและสำหรับข่าวต่อไปค่ะตรงนี้คุณน้องแอมเขาเป็นดาราสาวค่ายกันตนาทีนี้เขาบอกว่ามีคนร้ายอ้างว่าเป็นตำรวจนะแล้ว
เรื่องตำรวจอีกแล้ว
ใช่ค่ะกลับมาเรื่องตำรวจอีกแล้วมีคนร้ายเนี่ยอ้างว่า มีตำรวจแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะบุกรุกขึ้นคอนโดได้ทรัพย์สินไปกว่า 200,000 บาทพร้อมลวนลามจับหน้าอก ก่อนที่จะหนีออกไปแต่ว่าโชคดีที่ตอนนี้ค่ะมีจับภาพวงจรปิดไว้ได้
คือถ้าเราดูจากภาพวงจรปิดนะที่มันเป็นข่าวเนี่ย
ค่ะ
เราจะเห็นว่า กลุ่มคนที่ไปดำเนินการนั้นเนี่ยถ้าทีแรกเราไม่รู้ว่าเขาเป็นตำรวจนะ
อืม ค่ะ
เราดูแล้วเราก็รู้ว่าหนึ่งเขาไม่ใช่โจรที่ต้องแอบไปทำอะไร
ค่ะ
เขาทำอย่างเปิดเผย
อืม
นะ ทีนี้ สิ่งที่ ในนั้นเนี่ยมีคนเป็นตำรวจก็มี ไม่ใช่ตำรวจก็มี
อ๋อ
นะที่โดนจับเนี่ยนะ
อ๋อ ค่ะ
สิ่งที่มันผิดก็คือว่า ไปเอาทองคำแท่งเข้าไปขาย
อืม
เอาไปเลย นะฮะแล้วตอนนี้เนี่ยเรื่องมันพัฒนาการไปถึงขั้นว่า บอกว่า คุณแอมนะ
ค่ะ
คุณแอมเนี่ยค้ายาเสพติด
อืม
นะฮะทีนี้ในทัศนะของเราก็คือว่า คุณต้องแยกกันระหว่างสิ่งที่คุณทำเนี่ยยังไงก็ผิดกฎหมาย
ค่ะ
คุณไปกรรโชกคุณไปเอาทรัพย์เขาคุณจะลวนลามหรือไม่ลวนลามไม่มีใครเห็นนะแต่มันก็ว่ากันไปจริงคุณจะค้นเขาคนตั้งหลายคนคุณเอาเข้าไปในห้องแล้วไปล้วงไปอะไรไปหายาเสพติดเขาเนี่ยจริงๆมันก็ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงมันก็ผิดอ่ะมันก็ละเมิดอ่ะนะฮะ
อืม ค่ะ อืม
แต่เอาทองไปเนี่ยเป็นหลักฐานแล้ว ไอ้นี้
ยังไงก็ผิดใช่ไหมตรงเนี้ย
ผิดแน่นอนนะ อันนี้เรื่องหนึ่ง
ค่ะ
คุณไปกล่าวหาว่าเขาเป็นคนค้ายาเสพติดยาไอซ์หรือยาอะไรเนี่ยนะ
ค่ะ
คุณก็ไปพิสูจน์กัน
อืม
คนละเรื่องกับที่คุณเอาทองไป ไม่ใช่ว่าถ้าเกิดว่าเขาสมมุติว่าเขาค้ายาเสพติดจริงแล้วมีหลักฐานว่าเขาทำยาเสพติดจริงมันจะเป็นลบล้างกับการคุณเอาทองไปเนี่ยไม่ได้คนละเรื่องกันนะฮะ
อืม มาเรื่องกันนะ
แล้วอย่างนี้เนี่ย ถ้าคุณจะว่าเขาใครคุณต้องมีหลักฐานคุณพูดด้วยปากไม่ได้
ค่ะ
นะยังไงคดีนี้เสร็จ
ก็ผิดอยู่ดีมันไม่ใช่วิธีการดำเนินการของตำรวจว่า
ผิ ด ต้องแยกกันต้องแยกกัน
จะไปค้นยาอะไรเขาแล้วไปเอาทองเขามาไม่ใช่
ไปให้เขาเปิดเซฟแล้วก็เอาทองคำแท่งเขาเอาไปขายตอนนี้หลักฐานทองคำแท่งเขาก็จับคืนมาได้หมดไปขายอยุธยาหรือที่ไหนก็ไม่รู้นะฮะ
ไหม ค่ะ อืม
อย่างนี้ก็กระทบกระเทือนอีกภาพที่มันเกิดขึ้นกับตำรวจในขณะนี้ตำรวจทำความดีเยอะแยะ นะฮะแต่พอ
ค่ะ
มีคนหนึ่งไปทำผิดสักคนหนึ่งนะโอ้โหมันสุดเลย
ภาพดูแย่ไปเลย
ทำความดีใหญ่นะความผิดนิดเดียวนี่นะทำให้องค์กรทั้งองค์กรเนี่ยเสียหายลงมามากนะแล้วคราวนี้มีข่าวตำรวจนี่เยอะเยอะพอสมควรครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะและสำหรับข่าวต่อไปนักศึกษาค่ะนักศึกษาผู้ชายนะแก้ผ้าประท้วงในเรื่องของการที่จะนำมหาวิทยาลัยออกนอกระบบเพราะเกรงว่าจะเป็นการแสวงหาผลประโยชน์ของผู้บริหารแล้วก็อย่างเช่นนะคะค่าเทอมแพงขึ้นระบบการเรียนเปลี่ยนไป
อ่า อ่าฮะ
คิดยังไงกับการนำมหาลัยออกนอกระบบ
เดี๋ยวมันแยกสองส่วนนะอย่างนี้หนึ่งการนำมหาวิทยาลัยออกนอกระบบเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นเรื่องที่พูดคุยกันมานาน
ค่ะ
ความจริงเนี่ยมันมีทั้งบวกและลบ มันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ซึ่งผมเองเนี่ยไม่มีความรู้หรือภูมิรู้ที่จะไปพูดถึงข้อดีข้อเสียแล้วก็เปรียบเทียบว่าอะไรดีกว่าอะไร
อืม
แต่จริงๆประเด็นนี้เนี่ยนะเรากำลังคิดจะเอาขึ้น round table
ค่ะ
นะเข้าโต๊ะกลมของเราโดยเชิญผู้ที่มีความรู้เรื่องนี้
ค่ะ
มาพูดคุยกันว่ามันดียังไงมันเสียยังไง
อืม
นะฮะทีนี้ มาพูดถึงเด็ก ไม่ถึงกับแก้ผ้านะความจริงนะแต่ก็บอกว่าแก้ผ้าประท้วงเนี่ย
ค่ะ
อันนี้มันกำลังบอกสังคมแล้วว่า สิ่งที่เขาทำอันนี้จริงๆมันก็เป็นการเลียนแบบมาจากต่างประเทศ
อืม
ในการอันนั้นแก้จริงๆเลยนะเวลาเขาไป รณรงค์ต่อต้านคนฆ่าสัตว์เอามาทำเสื้อทำผ้าเนี่ยนะ
อืม อืม
หรือว่ารณรงค์ให้เกิด movement อะไรบางอย่างในสังคมเนี่ยเขาจะแก้ผ้านะฮะ
ค่ะ อืม
ก็แก้ผ้าแล้วเป็นข่าว
ค่ะ
ทำไมแก้ไม่เป็นข่าวทีนี้ในบ้านเราเนี่ย มันเป็นวัฒนธรรมที่มันน่าเป็นห่วงเหมือนกัน
อืม
เวลาคนประท้วงนะ
ค่ะ
ถ้าคุณประท้วงธรรมดาไม่เป็นข่าว
ใช่
คุณประท้วงที่จะเอาผลแพ้ชนะเนี่ยคุณต้องสร้างความเดือดร้อนก็คือการปิดถนนคุณไปดูดิถ้าไม่อย่างนั้นเจ้าหน้าที่ก็ไม่ลงมาดูแลเพราะว่าคุณจะไปยืนในสนามตากแดดตากแดดจนตายเขาก็ไม่ดูเพราะฉะนั้นก็เกิดวัฒนธรรมว่า
ค่ะ
ต้องสร้างความเดือดร้อน
อืม
นี่ผมก็ยังชมนักศึกษาเขานะเขาไม่สร้างความเดือดร้อนเขาเอาตัวเขาเองเนี่ยมาถอดเสื้อเพื่อให้มันเป็นข่าว
ค่ะ อืมแล้วเขาก็ ยังมีกางเกงบ็อกเซอร์ใส่อยู่แล้วก็มีกระดาษที่เขียนด้วยข้อความคัดค้านปกคลุมร่างกายช่วงล่างก็คือไม่ได้แก้ไปซะหมด
ใช่ใช่ ใช่แต่เขาต้องการให้เป็นที่สนใจและข่าวไปทำข่าวไม่อย่างนั้นนะถ้าเกิดเขาไม่แก้นะ
ใช่ค่ะ จะไม่เป็นข่าว
ไม่เป็นข่าวไอ้เรื่องไอ้ต่อต้านเรื่องเอามหาวิทยาลัยออกนอกระบบให้เป็นอิสระเนี่ยไม่เป็นข่าว
อืม ไม่มีคนสนใจนะแต่ถ้าบอกว่า
เขาก็ทำอย่าง
ถอดเสื้อมีแบบ
ปัญญาชน <laughs> ก็ผมคิดว่าเรื่องการที่เอามหาวิทยาลัยออกนอกหรือจะยังอยู่ในนั้นเนี่ยนะ
เออ
ก็จะต้องไปพิจารณากันขณะนี้นี่ที่เขาต่อต้านก็เพราะว่ามันกำลังเข้าสภากฎหมายนี่กำลังจะออกมา
ค่ะ
กฎหมายฉบับเนี่ยของเกษตรศาสตร์เนี่ยมันกำลังเข้าไปที่นั่นซึ่งผมก็ไม่รู้ผลมันจะลงเอยยังไงนะ
อืม
แต่ว่ามันอย่างนี้มันมีประเด็นหนึ่งที่เราน่าจะคุยถึงก็คือว่า สมัย คุณเรียนจบมาหน่วยกิตละเท่าไหร่จำได้ไหม
อ่ะถ้าไม่ได้เลย
หลายร้อยนะ
ค่ะหลายร้อย
คือผมสมัยผมเรียนเนี่ยผมว่ามหาวิทยาลัยของรัฐเนี่ยไม่ถึงร้อย
อืม
นะแต่ตอนนี้เนี่ยเวลาผ่านมา30 ปีเนี่ยมันขึ้นไปเป็น10
ค่ะ
เท่าซึ่งก็ธรรมดานะฮะเหมือนสมัยก่อนนี้เราจบปริญญาตรีมาทำงานเงินเดือนพันเศษๆเนี่ย
อืม ค่ะ
1,200 1,300นะฮะ สมัยนี้มัน 15,000ใช่ไหมเขาบอกไหม
ใช่ค่ะ
ก็เป็น10 เท่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นค่าเราเรียนหน่วยกิตมันก็ควรจะขึ้น
เขาบอกว่ามหาวิทยาลัยของรัฐบาลค่าเทอมไม่แพงจริงๆก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะก็
ก็ปรับขึ้นมา
ใช่
ไม่แพงเมื่อเทียบกับต่างประเทศ
ใช่ค่ะ
แต่เมื่อเทียบกับรายได้ของครอบครัวที่จะส่งลูกไปเรียน
อืม
ก็ไม่ใช่น้อยๆ
ค่ะ
นะฮะวันหนึ่งผมจะคุยเรื่องขายควายส่งควายเรียน
อืม
เอาไว้โอกาสเหมาะๆดีกว่านะฮะก็เกี่ยวกับเรื่องการศึกษาเหมือนกันนะ
ค่ะ อืม
ไอ้เรื่องที่ว่าค่าเราเรียนค่าหน่วยกิตแพงขึ้นเนี่ยมันอาจจะเป็นที่มาของการกู้เงินเรียนหนังสือได้
ค่ะ
นะฮะซึ่งเดี๋ยวนี้ก็เป็นหนี้ศูนย์อยู่เยอะแยะนะฮะ
ค่ะ
มันละเอียดอ่อนพอสมควรแต่ว่าขณะนี้มหาวิทยาลัยในภาคเอกชนเนี่ย
อืม
หน่วยกิตหนึ่งหลายพันก็มีนะ
อืม
ปีหนึ่งพ่อแม่ยังผมเอ่ยชื่อก็ได้ยัง รังสิตกับเอแบคเนี่ย
ค่ะ
รู้สึกว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยเอกชนที่
ค่าเทอมสูง
ค่าเทอมสูงค่าเทอมสูงคือก็จะคนที่พอจะมีฐานะที่จะส่งลูกไปเรียนได้แต่พ่อแม่เดือดร้อนนะเวลาส่งเรียนสูงๆแพงๆอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม แต่ก็ยังมีกลุ่มนักศึกษาที่กู้เรียนนะในมหาลัยเอกชน
ใช่ ใช่ใช่ใช่เขาก็ต้องกู้เรียนนะฮะเพราะฉะนั้นเด็กที่เขาออกมาต่อสู้เนี่ยนะเพราะว่าเขาก็รู้ว่าครอบครัวลำบากยังไง
ค่ะ ค่ะ
นะทีนี้ เราพูดถึงมุมอย่างนี้อย่างเดียวไม่ได้เพราะในบางประเทศ มีการเรียนฟรีถึงระดับมหาวิทยาลัย
ค่ะ
ประเทศที่เจริญแล้วด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันผมถึงบอกมันละเอียดอ่อนเกินกว่าที่ภูมิปัญญาของเรานะตรงนี้จะมาคุยถึงตรงนี้นะฮะวันนี้เราเอาเพียงแต่ว่าเด็กที่เขาทำอย่างนี้เนี่ยเพราะว่า
อืม
เขาไม่ได้สร้างความเดือดร้อนสังคมแต่เขาต้องการให้เป็นข่าวเขาก็เลยถอดเสื้อถอดผ้าไปแล้วก็ไปประท้วงนะฮะ
ค่ะ อืม
ซึ่งในส่วนตัวผมก็เห็นใจเขานะแต่ว่าเราไม่รู้ข้อเท็จจริงว่าความเหมาะสมของค่าเทอมเป็นยังไง
ค่ะ อืม
ถ้าออกไปนอกระบบแล้วมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรใครได้ใครเสียอันนี้มันละเอียดอ่อนนะครับ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่จะต้องติดตามกันต่อไปค่ะคุณเฉลิมคะตอนนี้มีข่าวออกมาว่าเสอ้ายกับพรรคพวกเนี่ยเขากำลังจะถูกดำเนินคดี
ครับ ก็ใช่ไม่กำลังก็ถูกไปละ
ถูกไปแล้วนะคะเรื่องนี้เป็นมายังไงคะคุณเฉลิม
คืออย่างนี้ ผมเห็นด้วยนะที่การที่ทางการเนี่ย ไปแจ้งความดำเนินคดี กับเสอ้ายกับพรรคพวก
ค่ะ
นะเพราะอะไรรู้ไหม มันจะได้พิสูจน์ว่าการกระทำของกลุ่มนี้
ค่ะ
ที่เขาเป็นอริยะ
ค่ะ
แล้ว มันมีรัฐธรรมนูญคุ้มครองอยู่ไหม
อืม
ถ้ามีรัฐธรรมนูญคุ้มครองอยู่เขาไม่ผิด
อืม
นะฮะ ถ้าทางการเห็นว่าใครกระทำผิดก็ต้องดำเนินคดีในอนาคตต่อไปใครกระทำการอะไรก็ต้องไปดำเนินคดี
ค่ะ
จะต้องไม่เลือกปฏิบัติ นะถ้าเขาเห็นว่าเขาผิด
อืม
ตัวเสียอะไรเขาไม่ได้ผมคิดว่าเขาไม่กลัวอะไรเขาคิดว่าเขาทำถูก
ค่ะ
เขาไม่ได้สร้างอะไร ความเดือดร้อนอะไรนะฮะ
อืม
รัฐธรรมนูญคุ้มครองอยู่ประชาชนมีสิทธิ์ที่จะแสดงการคัดค้านหรืออะไรก็ได้เนี่ยนะ
อืม
ถ้ามันเป็นอย่างนั้นเขาไม่ผิด
ค่ะ
นะ ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ในอนาคตเนี่ยประเทศนี้มันจะไม่มีมันจะไม่ใช่นิติรัฐ
อืม
คือมันจะกลายเป็นว่า ถ้าคุณไปต่อต้านอะไรถ้าคุณชนะคุณเป็นพระเอกถ้าคุณแพ้คุณเป็นโจร
อืม
อย่างนี้ไม่ได้สังคมอยู่ไม่ได้
อืมก็เอาให้เข้าสู่กระบวนการกฎหมายก่อนแล้วถูกผิดเดี๋ยวตัดสินกันด้วยกฎหมายอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่แล้วเพราะฉะนั้นมันจะเป็นบรรทัดฐานว่าต่อไปไอ้คน อีกประเภทหนึ่งมาทำอย่างนี้คุณก็ต้องดำเนินคดีเหมือนกันนะฮะ
อืม อืม
เจ้าหน้าที่ของรัฐจะต้องไม่เลือกปฏิบัติวิธีการอย่างนี้นะฮะ
ใช่ ค่ะ
ก็ผมคิดว่าเรื่องนี้ก็น่า จะให้เขาดำเนินการแบบนี้ผมเห็นด้วยผมไม่
ก็ให้เป็นบรรทัดฐานของสังคมที่จะได้เป็นไปต่อไปเรื่อย
ใช่ ใช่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 นะฮะ
ๆค่ะ
มีกรณีอื่นอีกไหมครับ
ก็ที่ตอนนี้มีข่าวอีกมาเหมือนกันค่ะว่าในกลุ่มของคนเสื้อแดง
อืม
ก็เริ่มมีการแตกคอกัน
อื
อืม
ที่จริงเรื่อง
มองว่ายังไงคะ
คือผมไม่แปลกใจนะเพราะว่าในกลุ่มเสื้อแดงเนี่ยถ้าพูดถึงเราพูดถึงคนที่
ค่ะ
คนส่วนใหญ่ของเสื้อแดงเนี่ยความจริงถ้าคุณรู้ปัญหาเขา คุณจะเห็นใจครับ สังคมก็ เขาไม่ได้รับความเป็นธรรมเยอะมาก
อืม
คนพวกนี้น่าเห็นใจนะ
ค่ะ
ทีนี้คนเสื้อแดงเนี่ยจะมีกลุ่มอีกกลุ่มที่อยู่หัวขบวนพวกแกนนำเนี่ย
อืม
มันก็มาจากหลายทิศหลายทางนะมันปลาคนละพันก็มี
ค่ะ
ปลาคนละน้ำปลาน้ำเค็มปลาน้ำจืดมาปนกัน วันนี้ไม่แปลกใจหรอกที่ความคิดเห็นเขาแตกแยกกัน
อืม
นะก็เราก็เห็นแล้วว่าคนพวกนี้เขาพูดกันคนละภาษาก็มีนะ
ค่ะ
แล้วก็ เป้าประสงค์ของแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกัน นะแต่ว่าในโดยภาพรวมๆแล้วผมคิดว่าแกนนำของนปชเนี่ย
อืม
ที่ระดับแกนนำทุกคนเนี่ยนะ ชีวิตไม่ลำบาก
ค่ะ
นะฮะแต่คนเสื้อแดงยังลำบากอยู่
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย เขาแตกแยกกันเนี่ย มันจะเกิดขึ้นวันนี้หรือวันพรุ่งนี้หรือวันมะรืนนี้ยังไงวันหนึ่งมันต้องเกิดขึ้น
ยังไงมันต้องเกิดอยู่แล้ว
มันต้องเกิดขึ้นก็ไม่แปลกใจ
ค่ะ
<laughs> ครับ
ค่ะแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมนะคะที่ต้องการติดตามรายการ Weekly Round Up นะคะซึ่งเป็นรายการการจับกระแสในรอบอาทิตย์นั้นๆว่าข่าวไหนมีประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็จะหยิบยกมาคุยกันนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็ถ้าต้องการติดตามชมนะคะทุกวันศุกร์ค่ะเวลา 3 ทุ่มก็ติดตามชมกันได้และสำหรับวันนี้นะคะเวลาของ Weekly Round Up ก็หมดลงแล้วค่ะดิฉันรัฐนันท์สิริวลีสุริธีค่ะและคุณเฉลิมวัชรฐานนท์ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ
พบกันสัปดาห์หน้านะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ